สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันที่เราได้เริ่มต้นในการทำงานในสัปดาห์นี้ แล้วก็วันนี้นะครับผมอาจารย์ Levi Khaewprakan ทีมเทศนาของคริสตจักรพระนิเวศจังหวัดภูเก็ต และก็เป็นเลขาของกบจ.จังหวัดภูเก็ต และก็ในด้านอาชีพนะครับก็เป็นผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือคุ้มครองเด็ก จังหวัดภูเก็ตนะครับที่อยู่ภายใต้ของมูลนิธิ For Freedom International นะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางรายการใหม่ทุกเช้า สถานีอธิษฐาน ก่อนอื่นนะครับที่เราเข้าวันนี้ก็ให้ท่านกด subscribe และก็ติดตามนะครับเพื่อที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันร่วมกับทางรายการในทุกๆวันนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับให้เราได้ร่วมกันอธิษฐานสำหรับการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ครับ สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงนำในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานวันใหม่แก่เราทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าที่เราจะใช้เช้าวันนี้ในการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าและขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าให้เราได้เข้าใจในเนื้อหาให้เราได้เข้าใจในความหมายที่พระเจ้าได้สื่อสารกับเราและสิ่งที่เราจะได้ข้อคิดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ของพระธรรมเอเฟซัสนะครับว่ามาถึงในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ สิบสอง ขอโทษนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบหกนะครับ ในหัวข้อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพระกาย จากข้อที่สิบสองนะครับเพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปรนนิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าบรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่ คือโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและพัดไปพัดมาด้วยลมคำสั่งสอนทุกอย่างด้วยเล่ห์กลของมนุษย์และตามอุบายที่ ฉลาดในการล่อลวงแต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรักเพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะคือพระคริสต์ เนื่องจากพระองค์นี้ร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อมและประสานเข้าด้วยกันโดยทุกๆข้อที่ประทานมานั้นและเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้วก็ทำให้ร่างกายเจริญและเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรักนะครับในพระธรรมตอนนี้ที่เราจะได้เรียนรู้กันจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบสองถึงสิบหกในเช้าวันนี้ ในข้อที่สิบสองเพื่อเตรียมธรรมิกชนเป็นคำหนึ่งที่ ได้พูดถึง ในข้อนี้ที่สำคัญคือเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปฏิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน เมื่อวานนี้นะครับที่ได้พูดถึงในเรื่องข้อที่สิบเอ็ดก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงของประทาน ห้าอย่างหรือห้าตำแหน่งในคริสตจักร เพื่อที่จะเสริมสร้างพระกายในคริสตจักรนะครับ จากข้อที่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ต่อเนื่องว่ามีการแต่งตั้งตำแหน่งแล้วห้าตำแหน่งในคริสตจักรเพื่อที่จะเป็นของประทานในการที่จะดูแลพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะเหนือพระกายนั่นก็คือคริสตจักรนะครับคนเหล่านี้นะครับที่ได้สั่งสอนเพื่อช่วยเตรียมธรรมิกชนคือการฝึกฝนสั่งสอนธรรมิกชนให้ปรนนิบัติรับใช้ดังนั้นผู้นำมีหน้าที่ที่จะผลักดันผู้นำมีหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้สมาชิกนะครับในการฝึกฝนและเป็นตัวอย่างให้สมาชิกได้ดูเพื่อที่จะนำพระคุณความรอดที่ได้รับมานั้นสู่การปฏิบัติและการรับใช้เพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกันเพื่อให้ทุกคน ได้มีการดำเนินชีวิตที่เติบโตขึ้น ดังนั้นในการเติบโต ของคริสตจักรไม่ว่าจะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรเล็กหรือคริสตจักรใหญ่การเติบโตนั้นไม่ได้วัดอยู่ที่ขนาดของคริสตจักรแต่จะวัดอยู่ที่จำนวนของสมาชิกที่มีส่วนร่วมในการรับใช้ตามของประทานบทบาทต่างๆเพราะถ้ามีจำนวนสมาชิกร่วมกันรับใช้มากเท่าไหร่ก็แสดงว่าเป็นคริสตจักรที่เจริญเติบโตเพราะว่าผู้ที่เติบโตแล้วจะมองข้ามความต้องการของตนเองแต่ไปมองถึงเห็นความต้องการของคนอื่นมากขึ้นหนุนจิตชูใจคนอื่นมากขึ้นและมองถึงภาพรวมคือเป้าหมายเดียวกันในคริสตจักรเพื่อที่จะ เตรียมธรรมิกชนจึงมีของประทานที่พูดถึงห้าอย่างหรือว่าที่เราเรียกว่าพันธกรทั้งห้าคือหนึ่งอัครทูตเพื่อที่จะวางรากฐานแห่งความเชื่อ บทบาทของผู้เผยพระวจนะนำเรื่องราวของพระเจ้ามาบอกกับมนุษย์ บทบาทของผู้ประกาศข่าวประเสริฐเป็นผู้ที่นำความรอดนำการกลับใจและบอกเรื่องราวพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ สี่ บทบาทของศิษยาภิบาลทำหน้าที่อภิบาลดูแลเลี้ยงดูสมาชิกดุจลูกแกะของพระเจ้าและห้าผู้ที่เป็นอาจารย์ทำหน้าที่เพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตให้สมาชิกนั้นเข้าใจในหลักการของพระเจ้าเราเห็นว่าในทุกๆบทบาทเป็นการฝึกฝน เหมือน มีโค้ช ประจำคริสตจักรที่ฝึกฝนในส่วนต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ตามความถนัดหรือความ ตามของประทานแต่แน่นอนว่าต้องมีความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันนะครับในพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นศีรษะเพื่อให้การปฏิบัติงานการรับใช้และแผนการสร้างคริสตจักรเติบโตและแข็งแรงไปด้วยกัน ในข้อที่ สิบสาม บอกว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าบรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่คือโตเต็มขนาดความบริบูรณ์ในพระคริสต์ จึงเป็นหน้าที่ที่สมาชิก ได้ร่วมในการปฏิบัติงานรับใช้ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อ ให้ความเชื่อและความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ได้เติบโตขึ้น ความเชื่อ เริ่มต้นใช่ไหมครับเราพระคัมภีร์บอกว่าเรามีความเชื่อเริ่มต้นเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งก็สั่งภูเขาให้เคลื่อนได้ความเชื่อที่เริ่มต้นแน่นอนว่าเป็นความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งเล็กๆแต่ความเชื่อสามารถที่จะขยายและเติบโตได้นะครับดังนั้น ความเชื่อและความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ได้เติบโตขึ้น ดังนั้นในการเติบโตในความเชื่อ จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาผู้ที่มีของประทานในคริสตจักรทั้งห้านะครับของประทานทั้งห้าเพื่อที่จะเสริมสร้างทำให้ความเชื่อเติบโตขึ้นความรู้จักพระเจ้าเติบโตขึ้นเพื่อเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและเติบโตถึงขนาดความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์การเป็นผู้ใหญ่ อย่างเต็มที่นั้น เมื่อเราพูดถึงผู้ใหญ่เป็นไงครับต้องมีวุฒิภาวะมีบุคลิกลักษณะที่สมดุลไม่เป็นเด็กอีกต่อไปคือจะตรงข้ามกับความเป็นเด็กเพราะเด็กอะไรครับเด็กต้องพึ่งพิงเด็กต้องพึ่งพาคนอื่นเด็กไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เพราะถ้าไม่มีการเติบโตในความเชื่อเมื่อถูกคำสอน บิดเบือน ก็จะทำให้ไม่โตและ หลงหลุดหายจากทางของพระเจ้าได้ง่ายดังนั้นในการฝึกฝนจนกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ คือมีความบริบูรณ์ในความเชื่อความบริบูรณ์ในความรู้เรื่องของพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหกได้กล่าวว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงประทาน พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ท่านทั้งหลายที่แสวงหาพระองค์เพราะถ้าขาดความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเลยเราดำเนินชีวิตอยู่เพราะด้วยความเชื่อและเราไม่สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ถ้าเราไม่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราจะต้องมีความรู้เรื่องของพระเจ้าด้วยนะครับความเชื่ออย่างเดียวไม่พอแต่เราต้องรู้จักพระเจ้าว่าและติดสนิทกับพระเจ้าจะทำให้เราเติบโตขึ้นและเมื่อเราเติบโตคริสตจักรของพระเจ้าก็เติบโตขึ้นในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบห้าบอกว่าแต่ในใจของพวกท่านจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเตรียมตัวพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผลเกี่ยวกับความหวังของพวกท่านแต่จงตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนและด้วยความนับถือจงมีมโนธรรมที่บริสุทธิ์ เพื่อเมื่อพวกท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านในพระคริสต์จะต้องอับอาย นั้นในข้อนี้ที่บอกว่าเราต้องมีความรู้คืออะไรครับ เพื่อที่จะตอบเพื่อที่จะบอกกับคนอื่นๆว่าเราเชื่อพระเจ้าเรามีความหวังในพระเยซูคริสต์เพราะอะไร นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นว่าการที่เราได้ลงลึกในพระวจนะของพระเจ้าอย่างลากลึก และก็เรียนรู้ถึง พระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาซึ่งความรู้ ความรู้ที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ความรู้ที่จะดำเนินตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า และแน่นอนว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมีคนถาม เราสามารถที่จะเล่าสามารถที่จะบอก เราจึงต้องเตรียมพร้อมที่สามารถบอกกับทุกๆคนได้ว่าที่เรามีความหวังเนี่ย หวังเพราะอะไร นะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องสมาชิกในคริสตจักรได้เติบโตขึ้นทั้งในความเชื่อและในความรู้ เป็นการเตรียมธรรมิกชน ให้รู้เรื่องของพระเยซู เพราะเมื่อเราเตรียมคำตอบที่จะตอบอย่างจุใจเขา เมื่อมีคนถามว่าทำไมเรามีความเชื่อ เราสามารถอธิบาย อย่างน้อยก็เป็นหลักการพื้นฐานของพระคัมภีร์ หลักการพื้นฐานที่ว่าทำไมเราถึงมีความเชื่อในพระเจ้า ทำไมถึงมีความมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ เพราะความรู้นั้นทำให้เราสามารถที่จะแยกแยะและแน่นอนว่าปกป้องหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องได้ด้วย เป็นการที่ทำให้พี่น้องในคริสตจักรได้เจริญเติบโตขึ้น เป็นการเสริมสร้างชีวิตของพี่น้องในคริสตจักร เสริมสร้างซึ่งกันและกัน หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน และเติบโตไปด้วยกัน ในข้อที่สิบสี่ บอกว่าเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมาและพัดไปพัดมา ด้วยลมคำสอนทุกอย่าง ด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายที่ฉลาดในการล่อลวง แน่นอนว่ามารซาตานวนเวียนอยู่รอบๆที่จะ ดึงเราไปที่จะล่อลวงเรา แต่ถ้าเรา ได้รับพระคุณและความรอด และเราไม่ได้เติบโต เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ต่อไป การที่เรามารู้จักพระเจ้าไม่ได้นับว่าวันเวลาเรารู้จักพระเจ้ากี่ปี แต่เราอาจจะเป็น ปีแรกอยู่เสมอถึง สามสิบ ปีก็ได้นะครับ ปีที่หนึ่งและปีที่หนึ่งและปีที่หนึ่ง แต่การที่เราได้เติบโตขึ้นเราจึงไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ไม่เป็นทารกอีกต่อไป ทารกคือผู้ที่ต้องพึ่งพาคนอื่น ทารกคือผู้ที่ต้องพึ่งพิง และแน่นอนว่าใครจะพาไปไหน ก็สามารถไปได้หมายถึงการที่ถูกซัดไปเซมาด้วยลมแห่งคำพูดทุกอย่าง ไม่มีความมั่นคงในความเชื่อ ไม่มีความรู้ในเรื่องของพระเยซูคริสต์ เนื่องด้วยการถูกคำสอนบิดเบือนก็จะทำให้ไม่เติบโต สงสัยสะดุดล้มลง และหลุดหายออกจากทางของพระเจ้า นั้นเป็นหน้าที่ของคริสตจักรที่จะต้องช่วยกัน เป็นหน้าที่ของคริสตจักรที่จะเสริมสร้างให้ พี่น้องสมาชิกได้เติบโต เพราะคริสตจักรไหนไม่มีกระบวนการในการสร้างสาวก ผู้ที่เชื่อ แน่นอนว่าเรารอดด้วยพระคุณเพราะความเชื่อ แต่เราต้องเติบโต การเติบโตของเราเป็นการสะท้อนชีวิต ถึงคนอื่นๆ ให้เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของเราด้วย นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้คริสตจักรได้เติบโต เมื่อพี่น้องได้รับความรอดแล้ว เราจำเป็นต้องรักษาความรอดนั้น และให้ความรอดโดยความเชื่อนั้นที่เติบโตขึ้น ในข้อที่ สิบห้า แต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรัก เพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะของ นะครับคริสตจักรหรือว่าพระองค์พระพระคริสต์เป็นศีรษะ ดังนั้นในพระกายนะครับ ในพระกายก็เปรียบเหมือนเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นอวัยวะในส่วนต่างๆ และก็ทำงานประสานงานกัน แต่แน่นอนว่าคำสั่งนั้นมาจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะ ทำให้เราสามารถที่จะเป็นไงครับ พูดความจริงด้วยความรัก สื่อถึงการใช้ชีวิต ที่มีความรักที่เด็ดเดี่ยวและเติบโต ในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นศีรษะของพระกายคือเป็น ศีรษะของคริสตจักรคริสตจักรที่เป็นพระกายนั้นก็เป็นเหมือนอวัยวะต่างๆที่เราทั้งหลายมาอยู่ด้วยกันบางคนทำหน้าที่เป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นหู ที่จะรับฟังบางคนมีหน้าที่เป็นเป็นปากในการที่จะหนุนจิตชูใจนั้นในบทบาทต่างๆที่ได้ทำร่วมกันนะเพื่อจะต่อประสานกันสนิทกันด้วยความรักเพราะเมื่อทุกส่วนทำงานเข้ากันเป็นอย่างดี ทำหน้าที่ของแต่ละส่วนได้เป็นอย่างดีก็จะทำให้ร่างกายหรือว่าคริสตจักรนั้นเติบโตขึ้น ดังนั้นการที่เราเติบโตเพราะว่าเราได้รับการสั่งการ จากศีรษะก็คือพระเยซูคริสต์เป็นภาพของการทำงานร่วมกัน ในข้อที่สิบหกบอกว่าเนื่องจากพระองค์นี้เองร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อมประสานกัน โดยทุกๆข้อต่อที่ประทานมานั้นและเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้วก็ทำให้ ร่างกายเจริญขึ้น และเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก ในพระธรรมเอเฟซัสข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่บอกว่าร่างกายทั้งหมดได้รับการเชื่อมประสานกัน ทุกข้อได้ประสานกัน และเมื่อได้ทำหน้าที่แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นเจริญ และเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก ทุกฝ่ายประสานกันทำให้ร่างกายได้เติบโตทำให้คริสตจักรได้เติบโตในความเชื่อคือความมั่นใจในความรอดและจะโตขึ้นในความรู้เรื่องของพระเจ้าเพื่อที่จะเสริมสร้างความรักและนำมาซึ่งการปฏิบัติ ในการรับใช้พระเจ้า วันนี้ขอให้เราเริ่มต้นในการทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างในการประกาศความเชื่อ ในการที่เราจะได้เติบโตขึ้นในการที่เราจะได้รู้จักกับพระเจ้า วันนี้ ถ้าถามว่า แล้วเราเป็นอวัยวะส่วนใดในพระกาย ของพระเยซูคริสต์ ขอให้เราทำตามบทบาทหน้าที่ที่เราได้รับ เพื่อที่จะเสริมสร้างร่างกาย หรือคริสตจักร ดังนั้นสมาชิกในคริสตจักร จึงต้องเข้าใจบทบาทของประธาน เพื่อที่จะเสริมสร้างร่างกายในการดำเนินชีวิตที่จำเริญขึ้น วันนี้เรามีของประทานอะไร เพื่อจะเสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักร และ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ผ่านการฝึกฝนการใช้ของประทานของเราแล้วหรือยัง ให้เราอารักขาและใช้ของประทานต่างๆเหล่านั้นทุกคนในคริสตจักรล้วนมีหน้าที่ ที่จะเสริมสร้างกัน ไม่ว่าหน้าที่นั้นท่านมีหน้าที่อะไรขอให้ท่านอารักขาของประทานที่พระเจ้าให้จงมองหาโอกาสที่จะปฏิบัติในการรับใช้ ถ้าเรายังไม่ทราบ ให้เราทูลขอพระเจ้า ว่าพระเจ้า มีแผนการพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราคืออะไรที่เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราเพื่อ เราจะได้มีส่วนในพระกายนั้น และถ้ามีบุคคลใด ที่อ่อนแรงล้มลง คนอื่นๆในพระกาย ก็จะร่วมกันช่วยกันดึงขึ้นมาทำให้เราเดินกับพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เรา ร่วมกันดังนั้นในร่างกายบอกว่าเมื่ออวัยวะหนึ่งเจ็บอีกอวัยวะหนึ่งก็เจ็บด้วย เราร่วมกันเราประสานกัน และเสริมสร้างกันและฉุดดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของพระกายของพระคริสต์ให้เราสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าและทำตามบทบาทหน้าที่ที่เราได้รับมานั้น วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ได้ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ สิบสองถึงสิบหก ที่เราจะร่วมกัน เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและเติบโตขึ้นในความเชื่อและในความรู้ ถึงของพระเจ้าเพื่อที่จะได้ตอบคนต่างๆอย่างพร้อม พรักพร้อมว่าเรามีความหวังนั้นเพราะอะไร นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเรามีหัวข้อที่เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับในวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับขอให้ประเทศไทยมี เจ็ดพัน นักอธิษฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด การอัศจรรย์ใดๆก็ไม่เท่ากับการที่เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานนะครับขอให้มี เจ็ดพัน นักอธิษฐานและนิมิตของประเทศไทยก็คือ หนึ่งล้านผู้เชื่อ หนึ่งหมื่น ผู้รับใช้และ หนึ่งหมื่น คริสตจักรเราทานด้วยกันนะครับ สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายที่เราร่วมกันเป็นพระกายของพระเจ้าเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันที่จะต่อเติมประสานซึ่งกันและกันให้คริสตจักรของพระเจ้านั้นได้เติบโตขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานที่จะมีนักอธิษฐาน เจ็ดพัน คนพระองค์เจ้าค่ะที่จะร้องทูลพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราต้องพึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดพระองค์เจ้าค่ะให้เราที่จะผู้จะพึ่งพาพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้าและแผนการของพระเจ้าที่จะนำเราพระองค์เจ้าค่ะเราเราอธิษฐานเผื่อนิมิตในประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้เรามีผู้เชื่อผู้จะหนึ่งล้านคนพระองค์เจ้าค่ะ หนึ่งหมื่น ผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คริสตจักรที่จะรองรับพระองค์เจ้าค่ะ คนต่างๆมากมายให้ได้รับความรอดที่มาจากพระองค์อธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับขอพระเจ้าดูแลผู้รับใช้ที่จะใส่ใจครอบครัวสามารถจัดสรรเวลาดูแลได้เป็นอย่างดีมีความอบอุ่นไม่รับใช้จนลืมครอบครัวนะครับดังนั้นหนุนใจผู้รับใช้ทุกๆคนที่จะสมดุลในชีวิตสมดุลในการรับใช้นะครับผม เชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้มีพระประสงค์ที่จะใช้ ให้เรารับใช้พระองค์จนหลังหักนะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระเมตตา แต่ละคนก็มีบทบาทแอกของแต่ละคนก็พอเหมาะแต่ละคนดังนั้นให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งและให้ครอบครัวมาเป็นที่สองนะครับงานรับใช้นะครับถ้าเราไม่มีครอบครัวสนับสนุนนะครับ คนอื่นก็ทำได้นะครับงานรับใช้ ดังนั้นขอให้เราที่จะจัดเวลาสมดุลในชีวิตของเรา ทั้งด้านการรับใช้และด้านครอบครัวเราฐานเพื่อสำหรับ ผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกันในหัวข้อนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์อธิษฐานเผื่อสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกๆคนที่มีหัวใจที่เขาเหยียดออกในการรับใช้พระองค์พระเจ้าแต่เรารู้จักพระเจ้าที่เรารู้จักเรารู้พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณความรักและเมตตาพระองค์ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เรารับใช้พระองค์จนหลังหักแต่พระองค์เจ้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์และพระองค์ได้ทรงให้เราทั้งหลายที่จะดูแลครอบครัวของเราเองพระองค์เจ้าที่เราจะไม่รับใช้จนลืมดูแลใส่ใจคนที่อยู่ภายในครอบครัวของเราขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้รับใช้ทุกๆคนพระองค์ที่จะจัดสมดุลพระองค์เจ้าค่ะที่จะไม่ ทุ่มเทในงานรับใช้แต่ให้เขายอมจำนนในงานรับใช้พระองค์เจ้าค่ะและก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำในการปกป้องดูแลครอบครัวทุกๆครอบครัวของผู้รับใช้ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับที่เราจะอธิษฐานเผื่อก็คืออธิษฐานอวยพรรัฐบาลให้มีสติปัญญาในการลดภาระค่าครองชีพนะครับที่ ช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็อยู่ภูเก็ตนะครับก็ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็แพงมากนะครับเพราะงั้นเราก็เห็นว่านะครับขอให้รัฐบาลมีนโยบายมีมี วิธีการมีสิ่งใดๆก็ตามนะครับเราเห็นว่าช่วงนี้แม้ว่าเศรษฐกิจก็ดีขึ้นมากๆถ้าเปรียบเหมือนกับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแต่ เราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเศรษฐกิจดีก็ค่าใช้จ่าย ราคาต่างๆก็แพงมากขึ้นเราฐานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าเราฐานผู้ที่มีอำนาจในการปกครองผู้ที่มีอำนาจในการ วางแผนนโยบายต่างๆพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับผู้บริหารรัฐบาลพระองค์เจ้าข้าที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีค่าครองชีพที่เหมาะสมพระองค์เจ้าข้าและก็มีสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในท่ามกลางเศรษฐกิจที่เราเห็นว่าดีขึ้นในแต่ละด้านพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้นโยบายสิ่งใดๆก็ตามเพื่อการขับเคลื่อนทุกส่วนที่ราชการได้ทำนั้นขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าแก่ทุกๆคนที่มีเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลในด้านเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทยอธิษฐานพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับและก็เราไม่ลืมนะครับเราอธิษฐานเผื่อสลับกลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำ กลุ่มแรงงานที่จะไม่ขาดแคลนและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กและครอบครัวดังนั้นเนี่ยก็อธิษฐานให้เขาต่างๆเหล่านี้นะให้มี ไม่ขาดแคลนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเลี้ยงดูทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะดูแลพระองค์เจ้าผู้ที่ใช้แรงงานผู้ที่หาเช้ากินค่ำพระองค์เจ้าที่เขาจะมีงานทำในแต่ละวันขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้เขาได้มีการ จัดเก็บพระองค์เจ้าข้าในสิ่งต่างๆที่จะใช้ในสิ่งที่จำเป็นที่จะบริหารการเงินที่เขามีอยู่นั้นพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะดูแลทั้งครอบครัวและขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้เขามีกินในทุกๆวันและก็มีงานในทุกๆวันเช่นเดียวกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับอธิษฐานเผื่อนะครับสำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่มีคริสตจักรนะครับก็คือวันนี้นะครับเราอธิษฐานเผื่อในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์มียี่สิบสามอำเภอนะครับยังมีอยู่สามอำเภอที่ยังไม่มีคริสตจักรนะครับก็คืออำเภอ แคนดงนะครับอำเภอห้วยราชอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับที่เราจะฐานในสามอำเภอนี้ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะมีพี่น้องที่จะเข้าไปบุกเบิกและก็ตั้งคริสตจักรนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานเผื่อจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพิเศษพระองค์เจ้าข้าในจังหวัดบุรีรัมย์มียี่สิบสามอำเภอพระองค์เจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในหลายๆอำเภอที่มีคริสตจักรตั้งอยู่แล้วแต่พระองค์เจ้าข้าเรายังฐานเผื่อสำหรับพระองค์เจ้าพี่น้องในสามอำเภอคืออำเภอแดนคงแดนดงพระองค์เจ้าอำเภอห้วยราชอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ยังไม่มีคริสตจักรของพระเจ้าพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนจิตชูใจพระองค์เจ้าข้าพี่น้องหน่วยงานองค์กรคริสตจักรต่างๆที่จะเข้าไปในการที่จะตั้งคริสตจักรใหม่ที่นั่นพระองค์เจ้าเพื่อที่จะเป็นการประกาศให้คนต่างๆเหล่านั้นได้มารู้จักกับพระเจ้าพระองค์เจ้าอธิษฐานเผื่อการบุกเบิกในสามอำเภอนี้พระองค์เจ้าในจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะครบในทั้งจังหวัดที่จะทุกอำเภอนั้นจะมีคริสตจักรของพระเจ้าอยู่พระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าจังหวัดสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์พระองค์เจ้าและก็คนที่อยู่ในสามอำเภอนี้ให้ได้ เสียงร้องทูลของเขานั้นพระองค์เจ้าค่ะที่จะมี พระนิเวศของพระเจ้าพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ให้ทานเผื่อผู้นำผู้รับใช้พระเจ้าที่จะขยับขยายพระเจ้าในไปในพื้นที่นี้พระเจ้าอธิษฐานพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณมากครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับที่เราได้มาร่วมในเช้าวันใหม่ที่เราได้มาร่วม การฟังพระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับพระเจ้าอวยพรครับ